สวัสดีค่ะ วันนี้นัดคุณออร่าไว้นะคะ จะแอบไปดูกระเป๋าไฮโซค่ะ ว่าชีเก็บอะไรไว้ข้างในนะคะ ไปดูเลยค่ะ ฮัลโหลออร่า
สวัสดีค่ะ
โอ้ดีใจจัง
กำลังจะลงทุนเทรดหุ้นอยู่เลยค่ะพี่เชิญนั่งก่อนค่ะ
อ้าวโอ้โหเป็นยังไงคะ
ก็โอ้โหกำลังธุรกิจช่วงนี้ก็โควิดนิดนึงเราก็ต้องลงทุนหลายตัวนิดนึงค่ะพี่
ลงทุนอะไรมั่ง อุ๊ยกระเป๋าสวย
อุ๊ย
<laughs> รุ่นอะไรคะเนี่ย
บอมเบย์ปารีสนะคะนี่ถอยมาจากที่ปารีสเลยค่ะพี่ค่ะ
โอ้โห ดูดีมากเลยค่ะจะว่าละลาบละลวงไหมคะเนี่ยขอเปิดดูนิดนึงได้ไหม
พี่ชมได้ค่ะ ได้เลยค่ะพี่เปิดเลยค่ะเปิดเลยค่ะ
material หรูหราอลังการมากค่ะ
เปิดเลยค่ะพี่
ถืออะไรมาบ้างนะคะ
หลายอย่างเลยพี่บอกว่าที่สำคัญคือกระเป๋าเราก็ต้องมี
โอ้โห
tag นะคะเพื่อเป็นการยืนยันว่าเป็นของจริงแน่แท้แน่นอนค่ะพี่
อ๋อ เดี๋ยว คนบอกว่าเป็นปลอมมาโอ้ นี่นี่นี่
เปิดเลยค่ะพี่อยากเห็นอะไรอะคะหนูก็แบบว่า
อ่ะ โอ้โห นี่มีบัตรเยอะนะคะเจ้าแม่บัตรเลยค่ะ
โอ้ นะคะ
เห็นไหมคะ
มีอยู่แค่นี้ค่ะตังก็ไม่มีค่ะพี่ค่ะ
คนรวยอย่างเราถืออะไรอะไรเนี่ย แล้วทำไมคนรวยอย่างเราเนี่ยคะคุณออร่าคะมีเงิน200 บาทค่ะ
200 บาทพอ
แล้วไหมคะ
ช่วงนี้เราเป็นช่วงที่เราต้อง cashless society พี่เราสามารถที่จะมี
อ๋อ
mobile banking ทำการโอนทุกอย่างได้บัตรเครดิต
นู่นนี่นั่น แล้วก็ถือแค่นี้
ก็จะมีไว้เพื่อสะสม point นะคะที่จะเดินทางโดยใช้
ค่ะ
priority pass เห็นไหมคะทุกอย่างตอบโจทย์หมด
ค่ะ โอ้โห cashless
ตอนนี้เราก็คือ cashless แล้วก็สามารถที่จะลงทุนผ่านทางมือถือได้ด้วย
อืม ค่ะค่ะ
เราก็เทรดออนไลน์ได้แล้วเราก็ใช้ mobile banking internet banking โอนเงินไปมาสะดวกรวดเร็วมากค่ะพี่แต่ว่าเรื่องหุ้นนี่ก็ต้องถามพี่นะคะหุ้นไทยหนูก็ไม่ค่อยรู้ว่าเอาล่าจากแต่หุ้นต่างประเทศ
ค่ะ พี่ก็อยากจะรู้เรื่องหุ้นต่างประเทศจากคุณออร่าเหมือนกันตอนนี้เห็นบอกว่าทำธุรกิจอะไรอ่ะ
โหดีเลย
ที่แบบว่าเทรดได้แล้วก็
โอ้เทรดหมดเลยค่ะก็หุ้นต่างประเทศทั้งหลายแหละตอนนี้ก็ช่วงโควิดทุกคนก็มาลงทุนกันเพราะมันเป็น
ใช่ไหมคะ
passive income
อ่า
แล้วก็ช่วงว่างไม่ได้ออกไปทำงานที่ไหนก็เปิดมาก็หน้าจอออนไลน์แล้วก็ลงทุนไปเลือกไป
โน่นนี่นั่นไปทั่วโลกเลย
น้ำมันทองตอนนี้ก็กำลังไปไกลเลย
อ่า นี่ออร่าเดี๋ยวเรามีเรื่องต้องคุยกันอีกเยอะหลายเรื่องเลยนะ
ค่ะพี่
เพราะว่า
จริงค่ะ
ไอเดียเรื่องการลงทุนออร่าต้องมีเยอะมากเลย เดี๋ยวพี่ลีขอเวลาว่างๆนะมานั่งคุยกันนะคะ
ได้เลย จริงๆเราต้องขอข้อมูลพี่ลีเช่นกันว่าพี่ลีเป็นผู้ถนัดเป็นกูรูทางด้านหุ้นในเมืองไทยเลยแล้วก็กองทุนหลายๆอย่างพี่ลีค่ะ
ยินดีเลยนะคะ
ค่ะ
หาโอกาสมาเจอกันแล้วเดี๋ยวคอยติดตามเราสองคนนะคะ ออร่ากับพี่ลีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ